อย่านะครับมีกองเชียร์เยอะเลยนะฮะ
มีกลองด้วย
ใช่ครับ
เนี่ยเชียร์ลีดนี่คุณดูเชียร์ลีดของคุณ
ครับ
นี่ เห็นไหม
มีอะไรพูดหน่อยพูดหน่อยนะ
ครับผมก็วันนี้จะเต็มที่นะครับผมก็หวังว่าจะเหมือนที่พี่หลุยพูดเราคงได้ชัยชนะมาอย่างแน่นอนนะฮะ แต่ อย่าคาดหวังอะไรจากผู้ชายคนนี้มากนะครับ
ท่านครับคุณย้ำนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้แฟนคลับมันเยอะมากสื่อเยอะมากเลยหลายคนจะรอดูรอฟังคำพูดอยู่นะฮะ อาหารเช้าเอาจริงนะสำหรับคนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่คนทำงานคนเรียนเนี่ยสำคัญขนาดไหนครับ
ครับ สำคัญนะฮะอย่างคือวันนี้เนี่ยตื่นมาอาหารเช้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าทำให้เรามีพลังงานเพื่อจะทำอะไรในแต่ละวันได้อย่างเต็มที่ใช่ในเรื่องของ energy ต่างๆ เราจะทำในเรื่อง สมมุติเรามีเวลาต้องทำงานทั้งวันอย่างเงี้ยถ้าเราได้ทานอาหารเช้าอย่างเต็มที่เนี่ยผมเชื่อว่า